ถามว่าทําไมไม่โทรไปเคลียร์กับน้องเขาจริงๆคนที่อยากเคลียร์กับเราก่อนคือเขานะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องโทรก่อนสิคะเพราะคนที่อยากเคลียร์ก่อนคือเขาไม่ใช่เราคําถามนี้ต้องกลับไปถามน้องจ๊กหลักฐานของแตงก็จะเป็นหลักฐานทางโพสต์ที่เขาโพสว่านะคะ่าว่าที่เขาตอนแรกเขาบอกว่าว่านักร้องคนหนึ่งนะคะตอนแรกเหมือนมีข่าวข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งอะสำนักข่าว นี่ไงมีเพจเจมอย108บอกว่าสรุปเขาด่านักร้องหมอลำชื่อบอใบไ,ไม้กูสืบมาแล้วจบสรุปแล้วเนี่ยเขาด่านนักร้องหมอลำหรือว่าเป็นเรื่องการเมืองกันแน่คะ่ะเพราะว่าอันหลังมาที่เขาเขาเข้ามาในไลฟ์ก็คือเขาบอกว่าเขาพูดเรื่องการเมืองใช่ไหมใช่แต่ทําไมในเพจนี้สรุปเขาด่านักร้องหมอลำชื่อบออันไหนที่เป็นความจริงคะแล้วก็แชทอ่าที่ที่เอมโพสอะจะเป็นให้ได้เลยมั้งอันดับหนึ่ง อะหมดยุคละค่ะนอนอันนี้คือโพสหลังจากที่มันเกิดปัญหาเนะเรื่องของงานวันนั้นหนึ่งสองวันหนึ่งถึงสองวันแล้วจะให้เข้าใจว่ายังไงคะโยงเรื่องการเมืองเดี๋ยวนี้ใครๆก็โยงเข้าเรื่องการเมืองหมดเลยถ้าถามแตนกลับแตนจะเอามุกนี้มาเล่นก็ได้นะคะว่าโพสต์ที่แตนโพสต์พูดลอยๆไปกี่โพสต์กี่โพสต์ก็ช่างแตนก็อาจจะโยงเข้าเรื่องการเมืองเหมือนกันค่ะต้องขอบคุณที่น้องสอน พี่เป็นคนเปิดประเด็นหรือเปล่าคะก็น่าจะใช่นะคะพี่เปิดประเด็นตั้งแต่ตอนนู้นตั้งแต่แปดตั้งแต่แปดเมษานูน่นใช่พี่เปิดประเด็นค่ะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะคะเขารู้ตัวตลอดเห็นไหมว่าเขาก็พูดเองเขาก็เขาก็บอกว่าเขาแคปไว้หมดแต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องสรุปแคปไว้หมดเท่ากับไม่รู้เรื่องหรอคะ แตนอาจจะดูไม่มีวุฒิภาวะในเวลาที่แตนมีอารมณ์โมโหแล้วแตนเชื่อว่าหลายๆคงหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเป็นเหมือนแตนเวลาที่เจอใครตอแหลมาก็แค่รู้สึกว่าอุ้ยเขาตอแหลได้ขนาดนี้เลยเหรอวะมันก็เดือดน,นึกออกปะโอเคอาจจะดูเป็นคนที่วุฒิภาวะต่ําก็ต้องขอโทษด้วยนะคะก็ยอมรับค่ะว่าว่ามีอารมณ์แล้วก็แขวะใช่ อ้าวไลฟ์ Life, เมื่อกี้ไม่เกี่ยวกับเอมทำไมตอนนี้มาเกี่ยวแล้ววะเริ่มงงตั้งสติฟังดีๆนะคะอย่าเหมือนแตนเหมือนเมื่อกี้ที่ยังไม่ได้ตั้งสตินะคะคือเมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงอีกเรื่องหนึง่งตอนที่ว่าเขา,าเขาใช้คำพูดว่าตอนที่ครูชาติโพสต์แล้วเขาไปพูดถึงเอมอันนั้นเนี่ยที่ครูชาติโพสต์ที่เกี่ยวกับแดนซ์งแดนเซอร์ทั้งหลายแล้วก็วันงานวันที่8มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเอมนะคะตั้งสตินะคะ ตั้งสตินะคะเรื่องนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเอมค่ะเรื่องงานวันที่แปดเพราะเอมไม่ได้ไปแต่เรื่องที่แตนโพสต์เมื่อวานเนี่ยเกี่ยวกับใช่ค่ะถูกต้องแตนโพสต์ตั้งนานแล้วนะคะแต่ไม่ได้ร้อนตัวนะคะคนที่ร้อนตัวคือคนที่แตนไม่ได้พูดชื่อลอยๆนะคะแต่แต่ไม่ได้พูดชื่อแตนแค่พูดลอยๆแล้วมาร้อนตัวนุ่ยนั่นเองนะคะอันนี้อันนี้อันนี้แตนบอกเลยว่าแตนอาจจะโพสเรื่องการเมืองเหมือนที่เขาพูดก็ได้นะคะ พี่ว่าแต่คนอื่นตอแหลพี่ก็ตอแหลกลับเป็นค่ะตอแหลมากพี่ก็ตอแหลกลับค่ะคนที่โพสต์อยู่คนที่พิมพ์อยู่เนี่ยก็อาจจะตอแหลเหมือนพี่ก็ได้นะหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้อย่าทํามารยาทที่ไม่ดีเหมือนที่คุณด่าแตนแล้วจะแรงเพื่อคุณนิวคุณชื่อนิวแล้วจะแรงเพื่ออืมถ้าเป็นคุณมีคนมาทํากับคุณแบบนี้คุณจะไม่แรงกลับเลยเหรอคะแตนไม่เชื่อค่ะแตนไม่เชื่อคุคณค่ะ ความจริงจ้ะเขาไม่น่าพูดเลยอะคะ่ะว่าพูดบนเวทีะคะ่ะพูดใส่ไม์เพื่อให้คนอื่นมองแตนยังไงก็ไม่รู้มองออคนที่เป็นศิลปินขึ้นก่อนว่าบอ่อกเกอร์ดูแลคิวงานยังไงทำไมถึงให้คนอื่นมาแซงคิวหนูอาจจะมีโมเมนต์ที่แรงใช่ค่ะแต่แรงมาก็แรงกลับเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ปุถุชนธรรมดาค่ะที่ว่าน้องจ้าบอกว่า เ,เหมือนเราแบบว่าเหมือนเราโพสต์ออกมาแล้วก็ขายของอะไรแบบนี้พี่ว่าน้องจ๊ะก็ไม่เบานะคะเพราะว่าน้องจ๊ะเนี่ยเอาเพจแบรนด์จ๊ะไลฟ์นะคะทำไมไม่เอาอะไรที่ปกติที่ไม่เกี่ยวกับขายของไปไลฟ์ละคะพี่ว่าทุกคนก็อยากขายของทำมาหากินหมดแหละปกติพี่ก็ใช้เวลาทำมาหากินอยู่ตลอดแหละก็ไม่ค่อยได้สนใจใครหรอกถ้าเกิดอะไรที่มันไม่เกินไปจริงๆพี่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะโพสต์ด่าใครหรอกนะ เขาเขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะนั่งไลฟ์ของเขาเลยแตนก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะไลฟ์ของแตนเหมือนกันในเมื่อเขาเป็นคนที่เป่าประกาศบอกว่าอยากเคลียร์ใจทําไมไม่โทรมาล่ะคะทาไมไม่โทรมาหาตากแตนที่เบอร์ผู้จัดการล่ะคะทําไมต้องอ้างว่าเนี่ยพี่ท็อปบอกว่าถ้าโทรหาเบอร์ผู้จัดการอะก็ได้คุยกับผู้จัดการแหละไม่ได้คุยกับตากแตนหรอกคุณยังไม่โทรเลยคุณพูดได้ไงยังไม่ได้ยังไม่ได้โทรเลยยังไม่ได้มีความคิดแม้แต่จะโทรแต่โทรหาคนอื่นนั่นคือคนที่อยากเคลียร์เหรอคะ ให้เจ้าภาพออกมาพูดเองก็ได้ค่ะเพราะว่าเจ้าภาพเนี่ยมันมีสองคนเจ้าภาพสําหรับจ๊ะก็คือเจ้าภาพของจ๊ะนะคะเพราะว่าเจ้าภาพติดต่อจ๊ะโดยตรงเจ้าภาพของแตนก็คือบล็อกเกอร์บล็อกเกอร์ที่ติดต่อแตนไปนะคะแล้วทางจ๊ะเนี่ยเขาสนิทกับเจ้าภาพถึงขั้นนอนบ้านกันนะคะเท่าที่ทราบมานะคะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะก็ไม่แปลกหรอกค่ะถ้าเกิดว่าเจ้าภาพจะออกมาพูดเองพร้อมจ๊ะไม่แปลกเลยค่ะ แต่แตนก็มีหลักฐานให้ดูนะคะตามที่ให้ผู้จัดการโชว์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะแตนก็มีหลักฐานให้ดูไปแล้วว่าคิวหนึ่งเป็นลำยายสองจะเป็นตะกะแตนคิวสามถึงจะเป็นจ้าตามนั้นเลยอ่ะเรื่องมันนานมากแล้วแล้วแล้วจ้าก็รู้ก็เห็นมาตลอดแล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวเองตลอดแล้วแล้วแล้วทำไมถึงพิ่งมาแบบ เพิ่งมาเขาเรียกว่าอะไรเพิ่งมาเปิดตัวว่าเนี่ยมันใช่จ้าเอมอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆท,ที่เขาก็เป็นคนแบบบอกว่าเนี่ยจ้าก็รู้สึกว่าเป็นจ้าทาไมถึงไม่เคลียร์แต่นู่นนะคะยอมรับเมื่อสักครู่นี้ว่าแควะนะคะแต่ตอนนี้คือเราตั้งสติแล้วเมื่อสักครูน่นี้โมโหเป็นเรื่องปกติค่ะเพราะแตนก็คือมนุษย์ธรรมดาคนหนึง่งพี่ติดใจทําไมพี่ไม่เคลียร์ก่อนละคะพี่มาโพสต์ทําไมพี่ไม่เคลียร์ค่ะ พี่ไม่เคลียร์เพราะการที่พี่โพสตเตือนหรือโพสสั่งสอนอะไรแบบนั้นนั่นก็หมายความว่าถ้าเขารู้ตัวเขาก็ต้องหยุดแล้วแล้วที่เขาบอกว่าเขาไหว้พี่ทุกครั้งเขาไม่ได้ไหว้พี่ค่ะเขาไม่เคยไหว้พี่ค่ะเขาบอกว่าเขาเจอพี่เขาไหว้พี่ทุกครั้งพี่ก็แค่พูดตอบกับตามความจริงว่าเขาไม่เคยไหว้พี่แต่เขาจะเพิ่งมาบอกประชาชนว่าหนูเจอพี่ต่อไปหนูไม่ไหว้ค่ะคุณไม่ได้ไหว้เรามาตั้งนานแล้วซึ่งเราก็ไม่ได้เราไม่ได้อินว่าคุณจะต้องไหว้หรือไม่ไหว้เพราะเราไม่ใช่ พระพุทธเจ้าเราไม่ใช่พระสงฆ์หรือไม่ใช่คนที่คุณเคารพนับถือไม่ไว่าก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้ถือสาตรงนั้นแต่ทําไมต้องเปิดประเด็นนี้ล่ะในเมื่อปก,ปกติชีวิตจริงคุณก็ไม่เคยว่าอยู่แล้วจริงๆแตนก็ชื่นชอบเขานะจ๊ะนะแตนยังเคยร้องเพลงของเขาเลยจริงๆแต่ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งมาแล้วจะมาเจอแบบนี้จะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้จะมาเจออะไรแบบนี้แล้วรู้สึกแบบนี้แค่นั้นเองทําไมเขาต้องแบบ ไปพูดแบบนั้นบนเวทีใส่ไม่หลังจากที่เรากลับเพื่อให้คนเข้าใจเราผิดว่าเราแซงคิวเขาอันเนี้ยไม่ควรพูดให้พี่แบบนั้นเลยจริงๆการที่เขาพูดใส่ไม้บนเวทีของผู้ใส่ไม้บนเวทีวันนั้นวันที่แปดแล้วพูดต่อหน้าประชาชนมันก็ไม่ต่างอะไรกับการด่าแตนนะคะว่าแตนแซงคิวเขาว่าแตนไม่มีมารยาทนู่นนี่นั่นทั้งทงที่แตนไม่ได้ไปแซงคิวอะไรเขาเลยไม่เคยแซงคิวใครด้วย เขาเงียบมาตลอดแต่คุณโพสต์ไม่เลิกไงคุณไม่ใช่คู่กรณีเขาคุณจะรู้ได้ไงคะว่าเขาเงียบมาตลอดรับหลังเป็นยังไงบ้างแล้วคุณเคยหาคนที่นินทาคุณได้บ้างไหมคะคุณจับได้บ้างไหมคะมันเป็นเรื่องของที่ทุกคนต้องเจอคะ่ะเรื่องการนินทากาเลนะคะแต่ว่ามันเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาคนหนึ่งมันเหมือนกันลคะค่ะดารานักร้องก็เหมือนกันคะ่ะถ้าไม่รู้จริงอย่าพูดเลยคะ่ะว่าเงียบมาตลอด ถ้างเงียบม,มาตลอดแตนโพสแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะแตนโพสแบบนั้นไม่ได้หรอกถ้ามันไม่มีเหตุการณ์วันนู้นวันนี้ให้เห็นเออว่าแอบไปแขะอะไรยังไงนู่นนี่นั่นบางทีเราก็แบบว่าไม่ได,ไได้ไม่ได้แคปแชทนั้นไว้หรอกค่ะเหน็นผ่านๆแล้วก็รู้แหละอ๋ออืมแต่แชทนั้นฝั่งขวาผู้จัดการพิมพ์เองนะเป็นหลักฐานได้ด้วยเหรอเป็นได้ค่ะเพราะนั่นคือการพิมพ์คอนเฟิร์มแล้วเขาตอบกลับมาว่าใช่ค่ะอ่านด้วยนะคะ ขอลากประเด็นไปติดคุกค่ะได้ค่ะเดี๋ยวตอบให้ว่าทําไมถึงพูดอประเด็นลากไปติดคุกเนี่ยบางครั้งแตนอาจจะพูดลอยๆก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าบางทีอาจจะต้องเจอกันที่ชั้นศาลตามที่น้องเรียกร้องก็ได้ค่ะทุกอย่างมันมีเหตุผลค่ะว่าทําไมการที่คนคนนึงทําให้คนคนนึงเสื่อมเสียชื่อเสียงโดยใช่เหตุมันก็มีเหตุแล้วป่ะคะทาให้ติดคุกได้เช่นเดียวกันค่ะชัดนะคะ ใช่ค่ะตั้งใจแสะตั้งใจแขวะค่ะแตนไม่ใช่แม่พระนะคะสรุปแล้วพี่แตนได้เอาแชทลับที่ว่าพี่เอ็มด่าออกมาอย่างคะโพสตนี้แหละค่ะที่เมื่อกี้ที่เขาแก้ต่างไปว่าเขาพูดเรื่องการเมืองเขาด่าเรื่องการเมืองพี่่พี่อาจไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเตือนไปสั่งสอนเลยเขาเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะด่าพี่บนเวทีแบบนั้นเช่นเดียวกันไม่ได้ด่าก็เหมือนด่าค่ะ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดให้พี่เสียหายแบบนั้นเหมือนกันถ้าจะทําจริงมันก็ต้องมีคนถ่ายไว้ได้บ้างแหละเล่นคอนเสิร์ตคนยกโทรศัพท์ถ่ายกันตลอดจริงๆก็น่าจะมีนะคะทางเจ้าภาพก็น่าจะมีนะคะนอกสจ,จากว่าตัดออกหรือเปล่าไม่รู้เอาจริงๆเขาทําแตนก่อนนะคะเขาพูดใส่ไมโครโฟนก่อนนะคะถ้าไม่งั้นจะไม่มีการโพสต์หรืออะไรแบบนั้นเลยไม่มีทางคะ่ะไม่ได้รู้สึกผิดค่ะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกผิดกับแตนเหมือนกันส่วนเอมถ้าแตนจะรู้สึก ถ้าถ้าจะให้แตนพูดความรู้สึกกับเอมแต่ไม่ได้รู้สึกผิดเหมือนกันค่ะเพราะว่าแตนก็มีสิทธิ์คิดแล้วแตนก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเขาด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะร้อนตัวทําไมคะไม่ได้รู้สึกผิดค่ะแต่ถ้าแตนผิดพลาดหรือแตนพูดเอเวลาแตนตอบแตนพูดไม่ถูกใจชาวโซเชียลหรืออะไรแตนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าแตนอาจจะพูดถูกใจไม่ถูกใจทุกคนใครจะรักจะเกลียดแตนจะยังไงก็ได้หมดแตนก็น้อมรับหมดนะคะแตนก็ขอบคุณทุกคนที่ดีกับแตนที่ จะเชื่อจะเชื่อแตนหรือจะเลือกเชื่อจะ๊ะหรือจะเลือกเชื่อใครหรือจะเข้าข้างใครทุกคนมีสิทธิ์แตนไม่ว่าใครนะคะแต่ไม่ตัดสินใครที่แบบว่าโดยที่ไม่รู้ความจริงนะคะเพราะถ้าแตนเป็นชาวเน็ตแตนไม่รู้ความจริงแตนก็ไม่กล้าพูดเช่นเดียวกันถ้าอะไรที่แตนไม่รู้ความจริงแตนก็ไม่กล้าโพสต์เช่นเดียวกันนะคะขอบคุณนะคะทุกคน